สวัสดีครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่หกนะครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงการเขียนโปรแกรม Arduino ขั้นพื้นฐานนะครับอยู่ในระดับพื้นฐาน โดยจะพูดถึงตัวแปร ตัวดำเนินการนะครับแบบเพิ่มค่าและลดค่านั่นเองนะครับ แบบแรกนะครับ ก็คือเครื่องหมายบวกนะครับสองตัว พิมพ์ติดกันเลยนะครับ บวกบวกคือตัวดำเนินการแบบเพิ่มค่านะครับ ครั้งละหนึ่งนะครับครั้งละหนึ่ง และก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ เครื่องหมายลบสองตัวพิมพ์ติดกันนะครับคือ ตัวดำเนินการแบบลดค่านะครับครั้งละหนึ่ง เช่นเดียวกันครับเช่น มีค่าอยู่สิบถ้าเพิ่มครั้งละหนึ่งก็เป็นสิบเอ็ด อะไรอย่างนี้ครับถ้าลบครั้งละหนึ่งก็เป็นจากสิบก็เหลือเก้านะครับแล้วแต่ว่าเราจะเขียน คำสั่งหรือว่า เขียนโปรแกรมอยู่ส่วนไหนของโปรแกรมนะครับ เดี๋ยวการใช้งานนะครับมันจะมีอยู่สองแบบนะครับแบบแรกก็คือ จะเขียนอยู่ด้านหลังนะครับเพิ่มครั้งละหนึ่ง อย่างที่กล่าวไปแล้วอีกแบบหนึ่งนะครับคือสามารถเพิ่มหรือว่าลดตามค่าที่เรากำหนด ไว้ได้อย่างเช่นจะให้เพิ่มครั้งละสอง ครั้งละสามครั้งละสิบ ยี่สิบได้หมดนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเอาไปเขียนทำโปรแกรมทำอะไรนะครับ โอเคครับเดี๋ยวจะให้เห็นภาพนะครับจะเริ่มเขียนไปเลยครับตอนแรกนะครับผมจะกำหนด ตัวแปรขึ้นมาก่อนนะครับ ตัวแปร integer นะครับ a นะครับ a จะกำหนดทั้งหมดสี่ตัวแปรเลยนะครับ a คือตัวแปรแรกคือชื่อ a นะครับเท่ากับสิบอ่า ตัวที่สองชื่อ b นะครับเท่ากับสิบ ผมจะกำหนดให้เท่ากันหมดนะครับคือเท่ากับสิบเพื่อให้ เห็นภาพเกิดการเปรียบเทียบจะไปไม่ได้งงนะครับ ต่อไปนะครับเท่ากับสิบ ต่อไป d นะครับ d การเขียนก็ต้อง อ ระหว่างตัวนี้ต้องมีจุลภาคหรือว่าคอมมานะครับ d เท่ากับสิบนะครับ ปิดท้ายด้วย semicolon มาที่ void setup นะครับในเบื้องต้นเนี่ยเราจะ มี void setup ด้วยนะครับ จะเขียนที่ void setup นะครับ serial นะครับ serial นะครับ begin เริ่มต้น เอาใหม่ครับ เขียนผิดเข้าใหม่ครับแค่นั้นแหละครับ <laughs> serial begin dot นะครับ เก้าพันหกร้อย นะครับ ในการแสดงผลนะครับ ผมจะเขียนที่ฟังก์ชัน void setup เพราะว่าจะแสดงผลแค่ครั้งเดียวนะครับ ตัวแปรแรกนะครับคือ a a บวกบวกนะครับ เป็นการเพิ่มครั้งละหนึ่งนะครับ ต่อไป b ลบลบนะครับ เป็นการลดลงครั้งละหนึ่งนะครับ ต่อไปค่า c นะครับ อันนี้คือตัวแปรตัวเดียวกันนะครับ ค่า c เป็นการบวกเท่ากับ ห้า นะครับ บวกครั้งละห้า ตรงเลขห้าเนี่ยเราจะเปลี่ยนเป็นเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ตามความต้องการของเรานะครับ ต่อไป c นะครับ ลบ อ่ะเป็นอย่างเป็นลบแล้วทีนี้ลบ เท่ากับ สองแล้วกันครับ สอง เราจะแสดงค่าออกมานะครับว่ามันมันจะทับมีเท่าไหร่นะครับ แสดงผลออกมา serial print นะครับ dot นะครับ print นะครับ อันแรกเป็นค่า a ก่อน ใส่เครื่องหมายอัฒภาพนะครับ a เท่ากับ เพื่อความรวดเร็วเช่นเดิมครับ ผมจะ copy ลงมานะครับ แล้วก็มาแก้ไขเอา ในโปรแกรมครั้งนี้นะครับ จะมีการนำคำสั่ง if else นะครับ if และ else เนี่ยมามาช่วยเรียกว่าแสดงตัวแสดงตัวอย่างการใช้งานให้เห็นภาพชัดเจน ซึ่งพื้นฐานคำสั่ง if else เนี่ยมันอยู่ในคลิปที่ห้านะครับ กลับไปทบทวนกันดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่คือตัว A แสดงค่า A ต่อไปก็แสดงผลค่า B นะครับ ก็ copy มาเปลี่ยนเป็น B นะครับ เปลี่ยนแค่สัญลักษณ์เท่านั้นเอง เราจะทำให้ครบทั้งสี่ตัวนะครับ A B C D อ่ะเป็นบรรทัดให้มันดูเป็นระเบียบเข้าใจง่ายนะครับ D นะครับ A B C D ผลที่ได้รับนะครับ ผมอ่ะจะคาดว่าก่อน A บวก คือเพิ่มครั้งละหนึ่ง A มีค่าเท่ากับสิบ เพิ่มครั้งละหนึ่งก็คือ สิบ บวกหนึ่งนะครับ เท่ากับ สิบเอ็ด นั่นเองนะครับ ไปนะครับ คือการเขียนโปรแกรมนะครับ เราจะต้องเขียน ถ้าเราเขียนคำอธิบายเนี่ย จะเขียน slash นะครับสองตัวนะครับ มันจะเขียนคำอธิบายไว้โดยที่ด้านหลังที่เราเขียนเนี่ยจะไม่ส่งผลกระทบต่อโปรแกรมใดทั้งสิ้นนะครับ b นะครับ b มีค่าเท่ากับสิบ บอกว่า b ลบลบก็คือลบหนึ่งนั่นเองลบครั้งละหนึ่งนะครับ มีค่าเท่ากับเก้านะครับสิบลบหนึ่งเท่าเก้า เอาไปค่า c นะครับ บวกเท่ากับห้า c ตัวนี้นะครับมีค่าเท่ากับสิบอ่า ค่าตัวนี้แล้วแต่เราจะกำหนดแล้วนะครับว่าจะเป็นค่าอะไรก็ได้นะครับ บวกเท่ากับห้าใช่ไหมครับก็บวกห้านะครับบวกห้า สิบบวกห้าก็เท่ากับสิบห้านะครับ ต่อไป d นะครับ d ตัวนี้นะครับตัวเดียวกัน d มีค่าเท่ากับสิบ ลบเท่ากับสองคือลบครั้งละสองนะครับ มันก็จะเท่ากับแปดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูผลนะครับว่าเป็นอย่างไรครับผมจะอัปโหลดนะครับลง บอร์ด Arduino นะครับ มาดูที่ Serial Monitor นะครับ ปิดไปก่อนเปิดใหม่ อ่า ตรงไหมครับ อันแรกนะครับบวก ครั้งละหนึ่งได้สิบเอ็ดนะครับตัวที่สองคือลบ ครั้งละหนึ่งจากสิบเหลือเก้า สิบห้านะครับอันนี้คือตรงนะครับ อธิบายไปแล้วนะครับ พอจะเห็นภาพนะครับอันนี้คือการทำงาน ครั้งเดียวนะครับก็อยู่ใน Void Setup ต่อไปนะครับ การนำไปใช้งานนะครับ ในที่นี้ผมไม่ได้ต่อเซ็นเซอร์ใดๆเลยนะครับโดยจะใช้ คีย์บอร์ดป้อนข้อมูลสั่งการนะครับ และใช้คำสั่ง if กับ else เข้ามาช่วยนะครับอย่างเช่นถ้าผมกดเลขหนึ่งนะครับ ให้มันเพิ่มค่าครั้งละหนึ่ง กดเลขสองให้ลดค่าครั้งละหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ หรือจะเพิ่มค่าหรือลดค่าตาม จำนวนที่เราต้องการได้นะครับ เริ่มกันเลยนะครับผมจะเขียน อยู่ที่ void loop นะครับ void loop ใช้คำสั่ง if คำสั่ง if นี่อยู่ในคลิปคลิปที่ห้านะครับลองกลับเข้าไปทบทวนดูนะครับ แต่ยังไงก็เรียนจากคลิปนี้ได้เลยได้เหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวดูนะครับ if วงเล็บนะครับ if ภาษาไทยแปลว่าถ้า อ่ะถ้าเข้ากับเงื่อนไขที่หนึ่งนี้ครับ เงื่อนไขมีอะไรบ้างก็คือ เป็นการรับค่าจาก คีย์บอร์ดนะครับ การรับค่าคือบอร์ด Arduino เนี่ยมันจะรับค่าจากคีย์บอร์ดที่ผ่านสาย ยู เอส บี ไปนะครับ serial dot นะครับ a นะครับ a variable นะครับ b l e นะครับเขียนถูกต้องจะเป็นอย่างนี้ครับ มันจะเป็นฟังก์ชันของมันนะครับ ถ้ามากกว่า มากกว่าศูนย์นะครับ ให้ทำในปีกา ถ้าเราเขียนปีกาอย่างนี้นะครับ เรากด enter เลย มันจะเพิ่มปีกาเข้ามานะครับ อันนี้เป็นปีกาปิดอันเดิมนะครับ อ่าทีนี้ค่า key k e y ค่า key ตัวนี้เราจะต้องกำหนดเป็นตัวแปรก่อนนะครับอ่ะผมจะเพิ่งเขียนแล้วกัน ค่า key คือชื่อตัวแปรที่เราจะเก็บข้อมูลในการ คีย์ข้อความเข้ามานะครับ ให้มาไว้ที่ส่วนหัวนะครับ หรือว่า global นะครับ global อันนี้อยู่ในคลิปที่หนึ่งนะครับ C H A R เรากำหนดตัวแปรชนิด char นะครับ เป็นตัวอักขระพวกตัวอักษรตัวเลขทีละตัวนะครับทีละตัว แต่ถ้าเป็นข้อความอีกอย่างหนึ่งนะครับ จะมีในคลิปถัดไปนะครับ char key ก็คือตัวแปรชนิด char ชื่อว่า key นะครับ จะตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับ เอา อันนี้คือให้มันสื่อความหมายที่ว่าเรากำลังจะทำอะไรนะครับ แล้วก็อัตภาพเดี่ยวนะครับอัตภาพเดี่ยวเท่ากับศูนย์ก่อนกำหนดให้ค่ามันเท่ากับศูนย์ก่อนนะครับ semicolon มาดูที่บรรทัดล่าสุดนะครับ ถ้ามีการคีย์ข้อมูลเข้ามานะครับ คีย์เท่ากับอ่านเป็นการอ่านค่าแล้วเก็บนะครับ serial serial dot read นะครับ R E A D เป็นการอ่านค่าแล้วก็เก็บ เป็นฟังก์ชันนะครับ ปิดท้ายด้วย semicolon แล้วเก็บไว้ในตัวแปรชื่อ key นะครับ และแสดงค่านะครับ ผมก๊อปตัวนี้มานำมาเปลี่ยนค่าเอานะครับก๊อปมาเปลี่ยนจากตัวนี้ก็เป็น key key นะครับ อ่ะจัดความระเบียบนิดหนึ่งอันนี้ก็เป็น key เพื่อแสดงค่าที่เราคีย์ข้อมูล อย่างเช่นเรากดปุ่มหนึ่งมันก็แสดงเลขหนึ่งกดปุ่ม A ก็แสดงตัว A นะครับ แต่ในที่นี้ข้อมูลมันเริ่มจะเยอะขึ้นละ เพื่อให้มันง่ายผมจะปิด คือหลักการเนี่ยมันจะต้องพิมพ์อย่างนี้ให้มันถูกต้องนะครับ แต่ผมจะปิดไปก่อนสองบรรทัดเนี่ย ไม่ให้แสดง ให้แสดงประมาณว่าถ้าเรากดเลขหนึ่งนะครับ ก็จะแสดงการเพิ่มค่าหรือว่าลดค่าเลยนะครับ มี if ก็ต้องมีอะไรครับ else if นะครับ ถ้ามีหลายเงื่อนไขนะครับ else ถ้ามีเงื่อนไขเดียวนะครับ ก็ใส่แค่ else นะครับ เอาละ else if นะครับ คือการทำงานมันจะตรวจสอบเงื่อนไขแรกก่อน อ่ะแล้วก็เงื่อนไขเงื่อนไขถัดมานะครับ ถ้าอ่า key มีการพิมพ์ข้อมูลนะครับ key ay ตัวเดียวกันนะครับ นี้ตัวเดียวกัน เท่ากับคำว่าเท่ากับในภาษา C บวกจะเขียนเครื่องหมายเท่ากับสองตัวนะครับ เท่ากับอะไรมันเป็นข้อความนะครับ เราจะต้องเขียนอัตภาพเดียวนะครับหรือว่าฟันหนูตัวเดียวเนี่ยอ่ะให้เข้าใจตรงนี้นะครับสมมติว่าผมพิมพ์เลขหนึ่งเข้าไปพิมพ์เลขหนึ่งเข้าไป ให้ทำในปีกกานะครับ ผมจะพิมพ์ปีกกาตัวหนึ่งก่อนแล้วกด enter นะครับอ่ามันขึ้นมา ให้ทำอะไร ผมจะให้เพิ่มค่านะครับกำหนดค่าใหม่ดีกว่า เป็นค่า y ในที่ global y ตัวแปรชื่อตัวแปร int เหมือนกันครับ integer นะครับ ชื่อ y เท่ากับเออเอาเท่าไหร่ดี เอาสักห้าสิบนะครับห้าสิบกำหนดค่านี้ก่อนที่ส่วนหัวกระดาษนะครับ ส่วนหัวโปรแกรม y บวกบวก ถ้าผมกดเลขหนึ่งให้เพิ่มครั้งละหนึ่งนะครับ y บวกบวกนะครับ ปิดด้วย semicolon ใส่ delay นิดนึงครับ delay ให้มันหน่วง ถ้าเราไม่ใส่เนี่ย มันอาจจะเรียกว่าอย่างเช่นกดเลขหนึ่งเนี่ย มันเรียงลำดับเพิ่มครั้งละหนึ่งมามาเร็วเกินไปครับ ควรจะใส่สัก ห้าร้อย millisec เบื้องต้นที่ทำตามไปก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนค่าทำความเข้าใจกันอีกทีหนึ่งนะครับ บรรทัดนี้หมายถึงอะไรครับ ค่า y เท่ากับดูหัวบรรทัดคือเท่ากับห้าสิบนะครับ ถ้าผมกดปุ่มหนึ่งเลขหนึ่งเนี่ย มันก็จะเพิ่มเป็นห้าสิบ กดอีกครั้งนึงก็เป็นห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสองแล้วแต่การกดไปนะครับ เพราะตอนนี้มันทำงานแบบวนวนรอบแล้วเรียกว่าลูปวนลูปแล้ว นะครับไม่ได้ทำงานครั้งเดียวแล้ว ต่อไปนะครับ เพื่อความรวดเร็วผมจะก๊อปตัวนี้มานะครับ if else ตัวนี้อ่ะ copy มาเลยแล้วก็มาเปลี่ยนเงื่อนไข เป็นเงื่อนไขที่สามนะครับ ถ้าผมกดหมายเลขสอง อ่าอันนี้หมายเลขหนึ่งกดหมายเลขสองทำอะไรครับ ให้ลดค่าครั้งละหนึ่งนะครับ มันจะลดแบบต่อเนื่องกันเลยนะครับ อันนี้คือเป็นตัวปิดโปรแกรมสำหรับ void loop นะครับ ต้องไม่มากไม่น้อยนะครับต้องพอดีเลยเดี๋ยวโปรแกรมไม่รันนะครับ ต่อไปนะครับผมก๊อปมาอีกทีนึง เปลี่ยนค่าถ้าผมกดปุ่มสามล่ะ ให้ค่า y เนี่ยเพิ่มขึ้น ครั้งละสิบแล้วกันครับครั้งละสิบ อ่ะบวกเท่ากับสิบนะครับ เอาให้ครบครับมันเพิ่มครั้งละสิบ เราก็จะลดลงนะครับ ให้เห็นภาพที่ว่าไม่ไม่งงก็ลดลงเปลี่ยนจากเครื่องหมายอ่ะกดเลขสี่ก่อนเลขสี่ อ่ะนอกจากตัวเลขกดตัว A ก็ได้ครับ A อันนี้เปลี่ยนใหม่ครับ A กดตัว A นี่กดตัว S มันอยู่ใกล้กันนะครับกดตัว S กดตัว A มันจะเพิ่มขึ้น จากค่าเดิมนะครับครั้งละสิบ กดตัว S นะครับมันจะลดลงนะครับใส่เครื่องหมายลบครั้งละสิบนะครับ อ่ะ โอเค ผมก็ต้องปิด ใส่เครื่องหมายปีกกาก่อนเพื่อให้ปิดลูปนะครับ ให้มันขึ้นคำนี้นะถ้าแสดงว่าโปรแกรมเรามีเครื่องหมายปีกกาที่ครบจำนวน คือน้อยคือเกินไม่ได้นะครับเกินไม่ทำงาน ไม่ครบก็ไม่ทำงานนะครับเดี๋ยวนี้ค่อยศึกษาเรียนรู้ไปก็จะเข้าใจเองนะครับว่า จะมีจำนวนเท่าไหร่นะครับ มาทบทวนนะครับ อันนี้ เงื่อนไขนะครับแรก if นะครับ serial dot variable มากกว่าศูนย์คือถ้ามีการ นะครับ ถ้ามีการกด ป้อนข้อมูลเข้ามาทางคีย์บอร์ดแล้วกันนะครับ ป้อน ข้อมูล เข้ามาทาง คีย์บอร์ด ให้ทำไงครับ ให้อ่านค่า serial read นี่และเก็บค่าไว้ในตัวแปรที่ชื่อว่า key นะครับ ซึ่งเป็นตัวแปรชนิดชาเท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นถ้าเราไปเอาตัวแปรตัวเนี้ย เป็น ไม่ไม่ใช่ชานะครับ เป็นพวก integer เหมือนกับตัวเนี้ยไม่ได้นะครับ มันจะกลายเป็นรหัสพวก เอส พี อะไรพวกนั้นครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ให้แสดงค่านะครับ การกด อันนี้ แสดงค่าลักษณะว่าวงกดเลขหนึ่งก็แสดง เลขหนึ่งกดตัว A ก็แสดงตัว A นะครับ แต่ในที่นี้ผมไม่แสดงแล้วกันนะครับ ละไว้ในฐานที่เข้าใจ เงื่อนไขที่สองนะครับ ถ้ามีการกดปุ่มหนึ่ง เลขหนึ่งนะครับ ให้ค่า y ซึ่งมีค่าเท่ากับห้าสิบ ด้านบนนี้นะครับดูช้าๆนะครับ int y เท่ากับห้าสิบเนี่ยมันบวกเท่ากับหนึ่ง แสดงว่าค่ามันจะเป็นห้าสิบเอ็ดนะครับ ถ้าผมกดเลขหนึ่งซ้ำอีกคำว่ากดก็ต้อง enter นะครับกด enter มันก็จะกลายเป็นห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสามอะไรไปเรื่อยๆนะครับ ถ้ากดเลขสองมันจะลบค่าครั้งละหนึ่งนะครับ จากห้าสิบก็จะเหลือสี่สิบเก้านะครับ อันนี้พูดถึงค่าล่าสุดนะครับ สี่สิบเก้า สี่สิบแปด สี่สิบเจ็ด สี่สิบหกอย่างนี้ไปนะครับ ถ้าตัวนี้ สมมติว่าค่าเริ่มแรกเป็นห้าสิบ กดตัว A นะครับ เพิ่มครั้งละสิบก็จะเป็นห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบนะครับ อันนี้ก็จะจะลบ ลบลงครั้งละสิบนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูกันเลยครับว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับ ผมจะอัปโหลดโปรแกรมนะครับลง อันนี้คืออะไรเอ่ย อืม นะครับ อ๋อ อันนี้ผิดเทียบนะครับลบตัวนี้ออกครับ semicolon ไม่ต้องใส่ครับ อีกทีหนึ่ง หลักการจำนะครับถ้าเราจะใส่ semicolon เนี่ย มันจะต้องไม่มีเครื่องหมายปีกาด้านหลังนะครับจะมาใส่อย่างนี้ไม่ได้ ถ้าอย่างเงี้ยตัวเดียวอย่างเงี้ยเราใส่ปิดจบเลยนะครับ แต่ถ้ามีเครื่องหมายปีกาที่จะต้องทำคำสั่งต่อไปเนี่ยเราไม่ต้องใส่นะครับ เอาละดูนะครับ ปิดตัวเดิมไปก่อน ดูค่านะครับ อ่าตอนแรกนะครับแสดงผลค่าเดิมเลย ตัวเดิมบรรทัดตัวนี้นะครับ แต่เราจะนะครับ พิมพ์ค่านะครับผมพิมพ์เลขหนึ่งนะครับหนึ่ง แล้วกด enter นะครับ อ๋อ <laughs> เดี๋ยวนะครับ ยังไม่ได้แสดงค่านะครับ เราลืมแสดงค่านะครับ ไม่เป็นไรครับ ก๊อปมาวางเลยตัวนี้ ลืมแสดงค่า y นะครับ paste นี้ผมก็เปลี่ยนเป็นแค่ค่า y copy มานะครับค่า y ทีนี้ copy วางเลยนะครับ จัดระเบียบนิดนึง ไม่ใช่เพื่อใครครับ เพื่อเราเนี่ยนะครับ ที่จะดูง่ายนะครับ ดูง่ายไม่สับสนนะครับ คือ serial bit serial print เนี่ยมันจะแสดงค่านะครับตะกี้ผมเมื่อสักครู่เนี่ยผมไม่ได้ใส่ลืมใส่ประมาณนั้น อัปโหลดอีกทีนึงครับอ่าเสร็จแล้วก็ดูเปิดดูนะครับ Serial Monitor ผมจะพิมพ์นะครับ เลขหนึ่งนะครับ และผมจะกด Enter นะครับ ขึ้นมา ห้าสิบเอ็ด แล้วนะครับ y ตัวแรกคือ ห้าสิบ ใช่ไหมครับ อ่า y ห้า y ห้าสิบ ย่อมานิดหนึ่งกดเลขหนึ่งอีกครั้งหนึ่งมันจะกลายเป็นเท่าไหร่ครับดูนะครับ ห้าสิบสอง กดเลขหนึ่ง ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ หรือจะกดเลขหนึ่งมาคลิกมาคลิกที่เซนก็ได้ครับ ห้าสิบห้า นะครับ เข้าเงื่อนไขนะครับ เงื่อนไขแรกตรงนี้นะครับ ถ้ากดเลขหนึ่ง y บวกบวก มันจะเพิ่มค่าครั้งละหนึ่งนะครับ ต่อไปกดเลขสองเกิดอะไรขึ้นครับ ลบค่าครั้งละหนึ่งนะครับเลขสองนะครับ กด enter จาก ห้าสิบห้าเหลือ ห้าสิบสี่ นะครับ สองไปอีก ห้าสิบสอง ห้าสิบเอ็ด เอาเหลือ ห้าสิบ นะครับ ตัวเดิม อันนี้คือเงื่อนไขที่สองนะครับ ต่อไปเงื่อนไขที่สามและสี่นะครับ ถ้าผมกดตัว A นะครับ พิมพ์ตัว A เข้าไปเนี่ย มันจะเพิ่มค่าครั้งละสิบ จากตัวล่าสุดนะครับ ค่าล่าสุดคือ ห้าสิบ ดังนั้นมันจะต้องเป็น หกสิบ นะครับ ตัว A นะครับ หกสิบ กด A อีก Enter จะต้องเป็น เจ็ดสิบ เห็นภาพนะครับ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อย ถ้าผมกดตัว S นะครับ มันจะลดครั้งละหนึ่งนะครับ S อ่า เก้าสิบ แปดสิบ เจ็ดสิบ กด S อีก หกสิบ S อีก เหลือ ห้าสิบ ตัวเดิมนะครับ พอจะเห็นภาพนะครับ มันใช้ประโยชน์อะไรครับตรงนี้ก็คือใช้ในการรับค่าอาจจะเป็นกดปุ่มลักษณะนี้ก็ได้ แต่เป็นปุ่มภายนอกนะครับ ปุ่มที่เราต่อจากเซ็นเซอร์ภายนอก หรือเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับ ในการเขียนสมการ แต่นี่เป็นพื้นฐานที่พูดง่ายว่าตัวแปรตัวเนี้ยจะใช้บ่อยนะครับ ใช้บ่อย พอจะเห็นภาพนะครับ ตัวแปรตัวดำเนินการแบบเพิ่มค่าและลดค่านะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ถ้าหากชื่นชอบนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ